สวัสดีครับ พี่น้องที่ฮักนกเขาใหญ่และชื่นชอบกันต่อนกเขาใหญ่ทุกคนครับ วันนี้ก็มาพ้อกับลุงพนธ์คนรักนกเขาใหญ่ครับกระโดนเติบแล้วเนาะครับบ่ได้เฮ็ดคลิปลงให้พี่น้องบ่ได้เบิ่งเลย ช่วง มียุง เวลาบ่ค่อยว่างปานใดครับผม ก่อนหน้านั้นก็ยากนำเกี่ยวข้าว ช่วงนี้ก็ ยากนำผู้เฒ่าครับผู้เฒ่ามาอยู่นำก็ คอยดูแลเพิ่นล่ะครับผู้เฒ่าเพิ่นเป็นอัมพฤกษ์ ไปครึ่งซีกคอย ดูแลทุกสิ่งทุกอย่าง ก่อนหน้านั้นเพิ่นก็ไปอยู่นำน้องสาวอยู่อำเภอลำปลายมาศครับ แต่ช่วงนี้กลับมาอยู่กับลุงพน ซอยกันเบิ่งล่ะครับผลัดกัน ช่วงนี้ก็เลยติดภารกิจ <laughs> มื้อนี้ล่ะครับ ก็เลยบ่ได้ออกต่อนกบ่มีคลิป ต่อนกให้พี่น้องได้เบิ่งได้ชมกันเลยเลยครับ ก็กะว่าพุ่นละช่วงได้มี คนมาเปลี่ยนมาเบิ่ง มาผลัดเปลี่ยนกันเบิ่งเพิ่น ดูแลเพิ่นล่ะครับจั่งสิได้ออกต่อนกมีคลิปให้พี่น้องได้เบิ่งได้ชมกัน มื้อนี้บ่มีหยังก็คิดฮอด พี่น้อง FC ทุกคนล่ะครับเลยสิมาเฮ็ด คลิปมาเว้ามาคุยนำพี่น้อง มื้อนี้ก็จักสิ เฮ็ดคลิปใดก็เลยว่าสิมารีวิว ครืนต่อนกนะครับช่วงนี้ก็บ่ได้ออกต่อนกก็เลย เฮ็ดไว้เรื่อยๆคือต่อนกเขาใหญ่ ครับ ก่อนสิรีวิวก็ ขอขอบบุญขอบคุณ พี่น้อง FC ทุกคนครับที่ติดตามลุงพนธ์คนรักนกเขาใหญ่แล้วก็ สำบายดีไปยังพี่น้องทางสปป.ลาวนำเด้อครับที่ติดตามรับชมกันอยู่ พี่น้อง FC ก็ ให้กำลังใจโทรเข้ามาถามลุงพนว่าโอ้เป็นหยังคือเงียบแต่น้อคือบ่เฮ็ดคลิปลงให้เบิ่งแนวท่านก็ขอบบุญขอบคุณหลายๆล่ะครับที่ติดตาม โทรมาถามไถ่ถามข่าว ให้เป็นกำลังใจให้ลุงพนล่ะครับ มีพี่น้องมาทางกรุงเทพแน่ทางนครศรีธรรมราชครับโทรมาเล่นนำเรื่อยอยู่พี่น้องทางศรีเกษ ทาง กรุงเทพหมู่นั้นขอบบุญขอบคุณหลายๆแล้วก็อีกหลายๆจังหวัดที่บ่ได้กล่าวมาครับ แล้วก็ขอบบุญขอบคุณไปยังพี่น้อง FC ที่อุดหนุน ครืนลุงพนล่ะครับบ่ว่าสิเป็นทางนครศรีธรรมราช เชียงใหม่นนทบุรีศรีสะเกษชัยภูมิขอบบุญขอบคุณหลายๆครับ ในความไว้วางใจลุงพน ครับผม ครับกลับมาชมกันครับ ขึ้น ไปเบิ่งกันได้เลยครับผม ครับผมก่อนอื่นก็มา รู้จักกับไอ้วัสดุอุปกรณ์ที่ใช้เฮ็ดนะครับผม ด้านแรกก็คือเอ็นลุงพลใส่เอ็น10 ปอนด์ เส้นผ่าศูนย์กลางก็ 0.33 มิลลิเมตรครับผม เป็นเอ็นตรานกเอ็นสีขาวแล้วลุงพลมาย้อมให้เป็นสีน้ำตาล มันจะมีชุดก่อนลุงพลย้อมเข้มไปหน่อยหนึ่งเป็นสีน้ำตาลเข้ม อันนี้ชุดหลังท่านได้เฮ็ด มีเอ็น10 ปอนด์เส้นผ่าศูนย์กลาง 0.33 มิลลิเมตร ครับ จะมีลวดสแตนเลส เฮ็ดหลักครืนครับ สำหรับหลักครืนลุงพลก็สิ ความยาว อยู่ที่ 6 เส้นครับหลัก ความยาวอยู่ที่6 เส้น 6 เส้นแล้วก็ห่วง เป็นห่วงทองเหลืองนะครับมันหน่อย หน่อยครับ เวลาเฮ็ดไปกันหลุดมือลุงพลไปนี่กัน ตกลงข้างล่างก็เบิดสิ้นหาเห็นก็เห็นหาบ่เห็น <laughs> เอาตัวใหม่ล่ะครับเพราะว่า หน่อยแห้ง ตาผู้เฒ่าหาความบ่ค่อยเห็นห่วงทองเหลืองครับทองเหลืองเบอร์24ดัดเป็นเลข8ก็ มาเห็นเฮ็ดรังครืน เป็นลักษณะนี้เฮ็ดรังครืนนี่ก็เฮ็ดจาก เอ็น รังครืนก็เฮ็ดจากเอ็นเบอร์60นะครับ มาถักลักษณะ ถักเป็นตัวนอนรังเป็นรังครืน ถักได้ยาวประมาณฟุตหนึ่งเราก็สิมาเข้าขอบ เฮ็ดขอบด้วยเอ็นตัดหญ้าขนาด2 มิลลิเมตรนะครับเข้าขอบมาก็จะเป็นลักษณะนี้นะครับพี่น้อง เป็นรังเก็บคืน ทีนี้เรามาเบิ่งรายละเอียดขนาดมันครับ ขนาดของครืน พี่น้องต้องการ ครืนจักหลักจักหลักก็สั่งมาได้ครับ เฮ็ดตามความต้องการของพี่น้องครับของลูกค้าต้องการครืนขนาดเท่าใด อันนี้เฮ็ดไว้25 หลักบ่ทันได้เข้าสายเมน ขนาดเส้นผ่าศูนย์กลาง ของวงครืนนะครับก็ประมาณ5 เส้น 5 เส้น 3 วัดให้เบิ่ง ยากจักหน่อยหนึ่ง ผ่าศูนย์กลางประมาณ5 เซน 3ถึง5 เซนครึ่งครับ ความยาว มาเบิ่งตัวความยาวหลังจากที่เราเฮ็ด ก้อนเข่าหลัก ความยาว ช่วงปลายสายลีดนี่สิอยู่ประมาณ2 เซนครึ่งครับผม ช่วงนี้2 เซนครึ่ง แล้วก็ช่วงความยาวรวม จากปลาย ห่วงนี่ถึงที่เราเข้าหลักนี่ ความยาว17 เซน ที่เราเข้าพันหลักนี่ครับ จากปลายสายลีดถึง เห็นชัดบ่น้อ ครับ ความยาวรวม17 เซน บัดเฮาเฮ็ดเป็นวงออกมาแล้วมันก็สิได้ เส้นผ่าศูนย์กลางอยู่ที่5 เซน 3ประมาณนั้นครับ5 เซน 3เมื่อวาน สมาชิกอาจารย์ปองทั้งลำไปมาดก็ได้ตัวหนึ่ง บอกว่าเต็มแข้งเลยว่าซั่นเข่าสองขาเลยพี่น้อง ขาละบ่วงของผมเคยติดขาเดียว ขาเดียวติดสองบ่วงครับ ขอให้นกลงนกยางพันครับรับรองติดแน่นอนครับบ่มีพลาดยกเว้นแต่มันบ่ยางเข้าหาบ่วงนะครับ ขนาดก็ ลักษณะก็จะเป็นตามนี้ ความยาวหลัก6 เซน พันด้วยเสือกประมาณครึ่งหนึ่ง ส่วนสายเม่นก็จะเป็น เสือกที่เขาใส่ เย็บรองเท้าหรอครับมันจะเป็นได้เคลือบมันเคลือบแว็ก ได้ตัวนี้มันนะครับเวลาติดนกแล้วข้อดีคือ ปลดนกง่ายครับ แตกต่างกันกับสายลีดสายลีดโอ้แต่ก่อนผมใส่สายลีดนี่ ปลดยากครับ กว่าสิปลดได้ แต่เฮ็ดเป็นสาย เสือก ถักรองเท้านี่เสือกเย็บรองเท้านี่รู้สึกว่าถูกใจลูกเพื่อนสมาชิกอยู่ครับปลดง่าย จังเพื่อนสมาชิกมีคลื่นจุดเดียวนี่ ใส่นกติดแล้วปลดออกมันก็ทุ่นเวลาลงมาหลายแล้วครับเราจะได้ไป ใส่ ใส่ตุใส่หลักใหม่ในทันเวลาล่ะครับ ครับพี่น้องรายละเอียดครืนกับมีเท่านี้นะครับ เนี่ย จะได้เห็น พี่น้องท่านใดสนใจอยากได้ไป ใส่ลองเบิ่งกับติดต่อลุงพนเข้ามาได้ครับผม ทางเบอร์โทรที่ขึ้นอยู่หน้าจอนี่นะครับ หรือบ่ซั้นก็ add ไลน์มาครับไลน์กับเบอร์เดียวกันกับเบอร์โทรนี่แหละครับ add มาได้เลยครับ สอบถามเข้ามาได้บ่ซื้อบ่หาบ่ว่ากันครับ หรือพี่น้องท่านใดที่ อยากเฮ็ดครืนใส่เองก็ บ่เข้าใจว่าใดก็โทรมาสอบถามรายละเอียดได้ครับลุงพนยินดีบอก เป็นสมาชิกล่ะครับผมว่าเฮ็ดจั่งใดขั้นตอนเป็นจั่งใดจั่งใด รายละเอียด ของ ที่ใช้ซื้อจากไสจากไสสอบถามมาได้ครับ ลุงพนบ่หวงวิชาครับผม ครับพี่น้อง สำหรับคลิปนี้ก็คงสิมีเท่านี้แหละครับมารีวิวให้พี่น้องเบิ่ง บ่ช่วงนี้บ่ได้ออกต่อนกเลยบ่มีคลิป ต่อนกให้เบิ่งนะครับเดี๋ยวช่วงใดว่างได้ออกต่อก็สิลงคลิปให้เบิ่งแหละครับพี่น้องครับจั่งใดก็ขอบุญขอบคุณพี่น้องที่ติดตามรับชมล่ะครับ จั่งใดก็อย่าลืมกด Subscribe กดติดตาม กดแชร์นะครับเป็นกำลังใจลุงพลด้วยครับสวัสดีครับผม